บ้านนี้ชอบกินเมี่ยงเป็นชีวิตจิตใจเดินทางกลับบ้านเจริวคือตุนเสบียงไม่หยุดหิวแหละดูออกใช่เจริวนะฝ้ายเองระหว่างเดินทางบรรยากาศดีมากค่ะฝนตกปล่อยๆมาถึงบ้านนาก็ก่อไฟไว้รอแล้วเพราะเมนูวันนี้ของเราคือเมี่ยงปลาเผากับเจริวก็เลยพากันมาเก็บตะไคร้มะนาวใบมะกรูดในสวนบ้านก็ดีแบบนี้ค่ะอยากได้อะไรไปทำกับข้าวก็ไปเก็บได้เลยมีเกือบทุกอย่างแม่ครัวใหญ่ก็คอลอยมาเลยอะคนอื่นไม่รู้ว่าไปอาบน้ำมาไม่ได้ไม่ได้ถ้าจะกินเมี่ยงต้องมีใบชะพูเดี๋ยวแม่ไปเก็บเองเข้ากันมากบอกเลยกลับมาเจริวก็กำลังจัดการยัดสมุนไพรเข้าไปในท้องปลาปกติจะใช้แค่เกลืออย่างเดียวรอบนี้เลยลองผสมแป้งมันเข้าไปด้วยให้น้องตัวขาวเหมือนคอแม่รักดอกจึงหยอกเล่นนะแล้วนาก็กำลังตำน้ำจิ้มเมี่ยงแบบหวานที่ใส่ถั่วตัดกับไข่แดงส่วนซีฟู้ดก็ต้องเจริวแล้วป่ะหนังปลาเผาวันนี้ก็ไม่แป้งไปนิดนึงอ่ะจะบอกว่าฝนหยุดตกแล้วอากาศที่บ้านดีมากเลยค่ะแล้วเมี่ยงปลาเผาวันนี้ของเราก็พร้อมแล้วเย่ผักหนึ่งถาดจุกๆขาดไม่ได้เย็นของบ้านฝ้ายก็จะชอบกินอะไรกันประมาณนี้เพราะว่ามันไม่หนักมากแต่มื้อเย็นหนักๆก็คือเยอะเยอะมากด้วยตั้งสติค่ะพาฝ้ายอย่างที่ทุกคนได้ยินค่ะว่าเสียงฝ้ายแปลกๆคือฝ้ายไม่สบายมาหลายวันแล้วแบบหวัดลงคออะไรเงี้ยค่ะแล้วเวลาที่เราไม่สบายทุกอย่างมันก็จะดูแย่ไปหมดทุกคนเป็นกันปะคือหยุดพากเสียงไปหลายวันมากพอเสียงเริ่มมาก็เลยเออประเดิมด้วยคลิปนี้หน่อยละกันหลายคนถามว่าช่วงนี้ผ้าแพรหายไปไหนช่วงนี้นางเรียนหลักสูตรอยู่งานเยอะมากก็อาจจะหายไปสักพักหนึ่งนะเมี่ยงปลาเผาวันนี้ถูกใจอร่อยมาก
ระหว่าง ไม่ กลับ ฝ้าย อยู่ แล้ว กลัว มัน พอก อยาก ค่ะ มื้อ เหมือน หลาย ช่วง